สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ ของ Ethereum มาคุยกัน เหมือนว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉมเลย จากบล็อกเชนที่ทุกอย่างโปร่งใสกริ้งกำลังจะกลายเป็นเครือข่ายที่ความเป็นส่วนตัวเป็นสิทธิพื้นฐานเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือวิสัยทัศน์ล่าสุดของ Vitalik Buterin เลย ที่จะผลักดันให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Private E T H Accounts
ด้วยเทคโนโลยี ZK-Proofs ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า แนวคิดนี้คืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ แล้วใครจะได้ประโยชน์จากเกมนี้บ้าง
เริ่มกันเลยค่ะ คือไอเดียที่ว่า private accounts เนี่ย มันต่างจากเดิมยังไงคะ
คือจากเดิมเนี่ย ใครๆ ก็เช็คได้หมดเลยว่า address ไหนมีเงินเท่าไหร่ทำอะไรไปบ้าง แต่วิสัยทัศน์ใหม่นี้คือเราจะมี private balance หรือยอดเงินส่วนตัวได้จริง
อ๋อ เหมือนเวลาเราใช้แอปธนาคารที่มีแค่เราที่เห็นยอดเงินของเรา
ๆ ใช่ครับ แบบนั้นเลย มีแค่เรากับระบบที่รู้ความเคลื่อนไหว ไม่ใช่ทุกคนบนโลก
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ในทางเทคนิคแล้วมันจะยุ่งยากไหมคะสำหรับคนทั่วไป
แนวคิดของ Vitalik คือพยายามทำให้มันง่ายที่สุดครับ เขาจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า ZK Proofs จากฝั่งผู้ใช้งานโดยตรงเลย
จากฝั่งผู้ใช้งาน
ครับผม พูดง่ายๆก็คือมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย จะเป็นคนสร้างหลักฐานการทำธุรกรรมขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ต้องเปิดเผย address หรือยอดเงินทั้งหมดของเราให้ใครเห็น
พอพูดถึงความเป็นส่วนตัวหลายคนก็จะกังวลว่าจะถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี แต่ Vitalik กลับบอกว่ามันจำเป็นสำหรับสถาบันการเงิน มันดูย้อนแย้งนิดๆนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ นี่คือหัวใจของเรื่องนี้เลย คือ Vitalik ไม่ได้กำลังสร้างความเป็นส่วนตัวแบบสุดโต่งนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า compliant privacy
Compliant privacy
ครับ หรือก็คือความเป็นส่วนตัวที่ยังสอดคล้องกับกฎหมายได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สถาบันการเงินต้องการมากๆ อย่างที่เขาเคยพูดไว้เลยครับว่า คุณจะเปิดกระเป๋าเงินให้คนทั้งโลกเห็น และหวังจะไปแข่งกับสถาบันการเงินไม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการสร้างสมดุลเพื่อให้สถาบันเข้ามาได้ แต่ก็ยังปกป้องรายย่อย แล้วดูเหมือนว่า เออนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแล้วใช่ไหมคะ ตลาดเริ่มขยับตัวตามแล้ว
ถูกต้องเลยครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นแค่ไอเดียสวยๆ นะ แต่พอเห็นสัญญาณชัดๆ อย่างราคาเหรียญ ซี เอ็กซ์ ซี ที่พุ่งขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ในเดือนเดียว
โห
หรือการที่สถาบันเริ่มทดลองใช้ private E V M อย่าง Prividium เพื่อทำธุรกรรมส่วนตัวบนเชนจริง ๆ จังๆ อันนี้แหละครับที่ทำให้รู้เลยว่ามันมาจริงแล้ว
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนเป็นการรวมหลาย ๆ เรื่องที่เราเคยคุยกันเข้ามาไว้ด้วยกันเลยนะคะ ทั้งเรื่อง ZK ที่ก็มาแรงมาก ๆ แล้วก็เรื่อง Account Abstraction หรือ เอ เอ ที่จะทำให้กระเป๋าเงินใช้ง่ายขึ้น
ใช่เลยครับ มันคือการรวม สาม กระแสหลักเข้าด้วยกันเป๊ะๆเลย ZK Privacy แล้วก็ Account Abstraction ซึ่งผลลัพธ์ก็คือกระเป๋าเงิน E T H ในอนาคตมันจะทั้งส่วนตัว แล้วก็ใช้ง่ายเหมือนแอปทั่วไปเลยครับ
มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดค่ะ แล้วแบบนี้เม็ดเงินจะวิ่งไปทางไหนคะ
กับ ถ้ามองภาพรวมนะฮะ เราพอจะแบ่งกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ได้ชัดๆ ในประมาณ ห้า กลุ่ม กลุ่มแรกแน่นอนก็คือพวก Z K Rollups อย่าง Z K S X S T R K Matic พวกนี้มีโครงสร้าง Z K พร้อมต่อยอดได้ทันที
อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
กลุ่มที่ สอง อันนี้ตรงเป้าที่สุดคือ Z K Identity และ Z K Privacy Infrastructure ครับ พวก Mina Manta Aleo กลุ่มนี้คือตัวจริงด้านนี้เลย
อืม อืม
กลุ่มที่ สาม คือ Privacy Chains ดั้งเดิมอย่าง Z E C S C R T Rose ก็ได้รับความสนใจจากกระแสหลักไปด้วย
ได้รับอานิสงส์ไปด้วยกัน
ใช่ครับ แล้วก็กลุ่มที่ สี่ Account Abstraction ซึ่ง Ceph ก็เป็นตัวหลักเพราะเป็นหัวใจที่ทำให้ทุกอย่างมันใช้งานง่าย และสุดท้ายคือกลุ่ม แอล วัน ที่เน้นด้าน Privacy Compute อย่าง S C R T หรือ Rose ก็จะได้รับความสนใจทางอ้อมเหมือนกัน
ฟังดูเหมือนว่าแทบทุกโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ Z K หรือ Privacy จะได้ประโยชน์หมดเลยนะคะ
ในภาพรวมก็ใช่ครับ แต่ในช่วงแรกเม็ดเงินอาจจะพุ่งไปที่โปรเจกต์ที่พร้อมที่สุดก่อน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มฟีเจอร์นะ แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของ Ethereum เพื่อต้อนรับสถาบันการเงินเลย
เป็นการปูทางให้เงินก้อนใหญ่เข้ามา
ถูกต้องครับ มันคือ Mega Trend ที่น่าจะอยู่กับเราไปอีก หกถึงสิบสอง เดือนเลย คล้ายๆกับกระแส แอล ทู เมื่อปีก่อน
งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดหน่อยนะคะ ว่าการที่ Ethereum กำลังมุ่งหน้าสู่ความเป็นส่วนตัวที่สอดคล้องกับกฎหมายแบบนี้ มันจะเป็นการสร้างสะพานเชื่อมโลก DeFi เข้ากับโลกการเงินดั้งเดิมได้สำเร็จจริง ๆ หรือมันจะเป็นแค่การสร้างความซับซ้อนรูปแบบใหม่ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นกันแน่คะ